มันมีจริงเหรอวะพวกแม่มงแม่มดเนี่ย ใช่ใช่ใช่แน่
เฮ้ยใช่จริงด้วย
ๆน้องเลนนี่เลนนี่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ เนี่ยเหมือนเหมือนในรูปเลย
เราเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอคะ
ก็เอ่อนี่ไงเขาแชร์กันให้ดูเนี่ยว่าเธอ ไม่ใช่มนุษย์แต่เธอเป็นแม่มด
ไม่ใช่แน่เลย เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เลนเลนนี่หายตัวให้ดูหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าเธอไม่ใช่คนอ่ะเป็นแม่มดแล้วมีพลังพิเศษหายตัวได้
โอ๊ยเดี๋ยวแล้วมาจับฉันทำไมเนี่ย
ก็หายตัวให้ดูหน่อยสิแบบ
ถ้าไม่ปล่อยฉันจะแจ้งตำรวจมาจับพวกคุณนะ
แจ้งตำรวจ
ก็จับสิ
เออ
ได้คลิปของแม่มดสาว
เออ
เอาไปโพสต์ได้ยอดวิวหลักล้าน
ใช่
คุ้มจะตาย
หายตัวเร็วเอาถ้าไม่หายตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจับถอดเสื้อผ้านะเออ
นี่พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเรนนี่บอกให้หยุดไง คุณวิว คุณวิว
ไม่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอจะเป็นใคร พวกแกก็ไม่มีสิทธิ์ทำลายศักดิ์ศรีเธอ
หล่อเหลือเกินพวกคุณอยากจะเป็นพระเอกเหรอ เดี๋ยวกูทุบหน้าให้มานี่เลย
คุณวิว ให้ฉันช่วยไหม
อย่าใช้เวทมนต์แล้วกัน
ไม่ต้องห่วงค่ะฉันมีวิธีที่เจ๋งกว่านั้น คุณตำรวจคะคุณตำรวจทางนี้ค่ะมีคนตีกันค่ะทางนี้ค่ะ
ไปไปดิรอพ่อมาเร็ว
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณวิวคุณเจ็บไหมคะ ถ้าคุณเจ็บคุณใช้เวทมนต์เสกให้หายเจ็บสิ
ไม่ได้ ตอนนี้กำลังมีข่าวว่าคุณเป็นแม่มด เราจะใช้เวทมนต์พร่ำเพรื่อแบบนี้ไม่ได้ อาจจะมีใครกำลังจับตาเราอยู่
อ๋อ ที่คุณมาหาฉันเพราะเรื่องแบบนี้เหรอคะ
ใช่ ผมจะมาเตือนคุณว่าห้ามใช้เวทมนต์เด็ดขาด มันอาจจะทำให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้
ค่ะ แล้วนี่คุณรู้ไหมคะว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องฉัน
จะมีใคร
พี่เกด
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.